มาทำมินิเค้กเนื้อนุ่มๆกัน วิปครีมที่ใช้ปาดและบีบตกแต่งคือ Rich Bakery Topping สูตรที่ใช้อยู่ในแคปชั่นนะคะ เท Rich Bakery Topping ที่เย็นจัดๆลงไปในโถตีแล้วตีด้วยความเร็วกลาง 3-8 นาทีหรือจนกระทั่งขึ้นฟู ถ้าตีเสร็จแล้วยังไม่ใช้งานให้เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ
ถ้า
ต่อที่การทำเนื้อเค้ก เทแป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้กและส่วนผสมอื่นๆ ยกเว้น SP ลงไปในโถตีย้ำอีกครั้งว่าสูตรอยู่ในแคปชั่นนะคะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน นำ SP ป้ายที่หัวตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูง
ตี
5 นาที แล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 1 นาที เทใส่พิมพ์ขันข้าวขนาดปากพิมพ์ 10 เซน ตัวพิมพ์ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ 1 สูตรเทได้ 6 พิมพ์ ใช้ไม้แหลมวนให้ทั่วผิวเค้กปูถาดที่จะใช้รองอบด้วยผ้าหรือกระดาษอเนกประสงค์ใส่น้ำลงไปให้พอเปียกเค้กกระแทกวางเรียงใส่ถาดแล้วนำเข้าเตาอบอบจนกระทั่งสุก
จับ
หลังอบจับเค้กกระแทกแล้วรีบคว่ำบนตะแกรงพักทิ้งไว้ให้อุ่นนำเค้กออกจากพิมพ์ถ้าเค้กไม่ยอมหลุดออกมาให้เคาะพิมพ์กับโต๊ะก่อนนะ พักเค้กทิ้งไว้บนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปปาดและบีบตกแต่งนำเค้กที่เย็นสนิทแล้วมาบีบ Rich Bakery Topping ให้ทั่ว จากนั้นปาดให้เรียบนำ Rich Bakery Topping เข้าไมโครเวฟให้พอร้อน ใส่ dark choc compound ลงไปคนให้ช็อกละลายใส่ถุงบีบแล้วเอาไปบีบบนเค้ก
นำ
บีบ Rich Bakery Topping ให้เป็นลายน่ารักน่ารัก ถ้ามีคำถาม ข้อสงสัยหรือต้องการดูในส่วนของการคำนวณต้นทุน แนะนำให้ดูในคลิปเต็มทางแอปแดงหรือแอปฟ้าป้าหนึ่งตึงโปนะจ๊ะ